เพื่อนเราจะไปปิ้งข้าวโป่งกันจ้ะนี่ ปิ้งข้าวโป่งข้าวโป่งเราข้าวโป่งมาตั้งแต่ อ่าหลานสาวมาให้ตั้งแต่เมืองอุดรขอนแก่น เมืองอุดรขอนแก่นเราจะไปปิ้งข้าวโป่งกันจ้า หลานสาวมาให้ หลานสาวเอามาสมัยก่อนเพิ่นนี่อันพี่สาวเพิ่นตำเองนี่จ้ะนี่ ตำใส่ครก ตำเองนี่พี่สาวตำเอง ไปให้หลานสาวมาให้ว่างอ่า แม่ปิ๋มอ่าจะกลับขอนแก่นพี่สาวเอามาให้ พี่สาวตำเองตำเอง เขาทำเองแต่ก่อนเขาเจ้าสิใส่อันไม้เนาะค่ะเนาะใส่ไม้หีบ ค้างไปค้างมาเดี๋ยวนี้สมัยนี้เราใช้ เตาถ่านอย่างเดียว ใส่ไม้อันแนวขีบเอาแต่ก่อนเขาเจ้าสิใส่อะอีหยังก็ แต่ก่อนเขาจะใช้ไม้ตี นี่เราสิใส่แบบนี้จ้ะ ใช้แบบนี้เลย เราจะใช้แบบนี้ขางเลย เราสิใส่แบบนี้ขางเลยเลยจ้ะ คีบเอา ใช้แบบคีบคีบเอา แต่ก่อนเป็นเห็ดไม้ไผ่คุยออก นี่เราก็สิใส่แบบนี้แหละค้างออกเอา บัว ไม่ได้กินนานแล้วเนี่ยฝีมือพี่สาวตำเองนี่นี่ เพิ่นตำเองอยู่อ่ะที่ อุดรบอก พี่สาวอยู่อุดรตำมาฝาก ทำให้ฝากทำมาฝาก พี่สาวอยู่อุดรทำมาฝากให้จะได้บ่เอ ทำมาฝากน้องสาวก็เอาไปฝากญาติพี่น้องเยอะเออมาหลายยนตามาเป็นกิโลคนนี้ เอาไปฝาก ไปฝากพี่สาวฝากพี่ชายเรียบร้อยแล้ว ฝากเรียบร้อยแล้ว ปิ้งไฟอ่อนไฟบ่อ่อนมันก็บ่อันนี้เด้ ต้องปิ้งไฟอ่อนๆถ้าปิ้งไฟ อันนี้มันก็สิ ไหม้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ มันต้องปิ้งไฟอ่อนๆพลิกไปพลิกมาจ้ะพลิกไปพลิกมา พลิกไปพลิกมา มันก็คือเห็นว่าคือออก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 มันจะได้แผ่นใหญ่ๆคือออกคือออก <laughs> ทำยังไงมันจะได้แผ่นใหญ่ๆ ทำยังไงอ่ะ Why? ไม่เป็นไงซ้ำนี่แล้วปีนบ่เป็นเนาะ ข้าวโป่งข้าวเกรียบข้าวโป่ง เอิ้นข้าวโป่งข้าวเกรียบ เต้นเต้นเต้น เต้นเต้นเต้น วาย ข้าวเดียวขนาดไฟอ่อนๆเลยนี่ อีกแผ่นหนึ่ง ก็ปิดไว้ วันหลังค่อยมาปิ้งใหม่ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ร้อย ปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาทาน เสร็จเรียบร้อย กรอบหอม ปิ้งเรากิน อร่อยไหม กินด้วยกัน พี่สาวฝากมาให้จ้ะเนี่ย เปลี่ยนมุมกล้องใหม่ <laughs> เมื่อกี้มีแสง ข้าวโป่ง เพิ่นตำเองพี่สาวเพิ่นตำเองอาจารย์ตำใส่ครกอ่า ตำใส่ครกอ่า ครกหม้องบ้านเฮา ที่อุดร หลานเอามาฝากหมู่บ้าน คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย